จี ซูชิ ซูชิเดี๋ยวลูกเดี๋ยวได้ละข้าหาอุปกรณ์ รองรับให้เจ้าก่อนอ่ะกินตรงนี้กินตรงนี้ใส่ใบตองนี่ ใส่ตองสักนี่ก็ได้ เนี่ย โอเค กินที่ใบตองก็ได้ นั่นแหละธรรมชาติ ธรรมชาติจะสอนเจ้าเองกินได้ เตรียมมาให้ละรู้ <laughs> ว่าต้องมาขอ รู้ว่าต้องมาขอแง้วแง้วแง้ว นะรู้งานนะข้าก็รู้งานของข้านะ เฮ้ยข้าก็ไม่ได้ซื่อบื้อนะเว้ย มึงอย่าเห็นกูซื่อบื้อนะเว้ยกูก็หลวกอยู่นะ แต่ไม่ใช่หลวกล้ำแค่นั้นแค่หลวกไปนะ แต่ไม่ได้หลวกล้ำ ถ้าหลวกล้ำเขาฮ้องไอ้แหลมนะ ฮ้องไอ้แหลมนะ เขาว่าหลวกนะเขาว่าไอ้แหลม <laughs> หลวกกับแหลมคนละอย่างนะซูชิจงเข้าใจนะเข้าใจนะเด้อ หลวกกับแหลมนี่มันคนละอย่างนะเว้ย ต้องแยกแยะนะเอากิน เตรียมไว้ให้ละ โอ้ติ๊กน้อยโอ้นี่เจ้าเทาออกมาแล้วเอาเทา เอาลงมา มาข้าโปรยไว้ให้เราลูกเร็ว ห้ามออกไปทางโน้นมากลับเข้ามา กลับเข้ามาลูก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้เพลูกอ่ะ เพเพเพข้าเตรียมไว้ให้บนหลังโกงเพ เร็วเร็วมากินเร็ว ห้ามไปทางโน้นลูก กลับเข้ามา กลับเข้ามา กลับมาในเล้าเรากลับมาใน ที่ สวนเรา ไปไป ไปขึ้นบนขึ้นบน ข้าเตรียมไว้ให้เจ้าบนนั่น เร็วที่หลังกรงพุ่น เร็วกินที่หลังกรง ไปหรืออยู่ทางโน้นแวดไปแวดไปอ้อมไป อ้อมไป อ้อมไปอีกทีลูกอ้อมไปทางโน้น ผ่านได้ชูชิมันไม่ดุหรอก เดี๋ยวอ้อมไปอ้อมไปข้าโรยไปตรงนั้น อ้อมไป อ้อมไปนู่นข้าโปรยไว้ให้ อ้อมไปลูกอ่อนเดินอ้อมไป เดินอ้อมไปแหมอ้อมไปแหม อ้อมไปเดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวก็เจออ้อมไป อ้อมไปอีกอ้อมไปอีก อยู่ทางโน้นทางโน้นอ้อมไป นั่นแหละนั่นแหละบกลงไปเลี้ยวลงไปเจอเลยเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมโอ้ครับ โปรยไว้แล้ว รู้จักตรงที่เจ้าเดิน นั่นแหละกินฮั่น กินเลยกินเลย โปรยให้เขาตรงนั้นนะครับ เขาจะรู้พื้นที่หากินของเขา เขาระแวดระวังภัยนะ เนี่ยต้องรู้จักระแวดระวังนี่เราจะได้ปลอดภัย รู้จักระแวดระวัง ป้องกันภัยจะปลอดภัย ปลอดภัยจาก สัตว์ดุร้าย ตัวอื่น ต้องรู้จักระวังป้องกันตัวนะลูก ใช่ไว้ใจไปเรื่อย ใจดีเกินเขาก็ ทำร้ายเอา ดุไปเขาก็ คอมเมนต์เอา เอาให้พอดีพอดี อยู่กับโลกกว้างให้ได้ อยู่กับโลกกว้างให้ได้ ดีละดีละ อิ่มแล้วชูชิ ชูชิ อิ่มแล้ว อิ่มละไป ห้ามกัดไก่นะ นะ สิ่งที่ขอไว้คือห้ามกัดไก่เข้าใจไหม อยู่กับไก่ได้แต่ห้ามกัดเขาเข้าใจไหม ห้ามกัด ห้ามกัดไก่ ห้ามกัดไก่เข้าใจไหม เล่นด้วยกันได้ เล่นด้วยกันได้แต่ห้ามกัด เข้าใจไหม